หรือ ช่องสิบเอ็ดนะก็เป็นการเพราะเป็นงานของ เป็นก็คือเรื่องรถแห่ อันนี้ทางคณะกรรมการและฝ่ายประชาสัมพันธ์ตามที่ทางสมาคมแนะนำมา ส่วนเรื่องคงต้อง ขอความกรุณาท่านผู้ว่าการจังหวัดและท่านในสถานที่ต่างๆตามถนนทางซึ่งวันวันหยุดเนี่ยเป็นสี่แยกสี่แยกฮอนด้า ข้างล่างที่ประมาณครึ่งหนึ่งเขาไม่ได้ใช้ เราสามารถขอเรามองดูเนี่ย ตัวดวงไฟตกเป็นคานเป็นคานทุกสี่แยกรอบเมือง จะมีที่ว่า สะพานลอยตรงบิ๊กซีเนี่ยพอเราจอดข้างมันเนี่ยก็จะว่างหมด เราก็ขอทางกรมทางหลวงขอใช้พื้นที่นี้แล้วก็นอกจากนั้นสะพานลอย ที่คนเดินข้ามต่างๆขณะนี้ของเทศบาลได้ติดได้ติดป้าย อุดรธานีแล้วก็มีธงอาเซียนต่างๆประมาณสิบกว่าประเทศเนี่ยขอให้เราใช้พื้นที่นี้ก่อน เดี๋ยวหลังจากนั้นของเทศบาลติดทับไปก่อน แล้วพื้นที่ตามแยกต่างๆเราก็จะมีคัดแยกต่างๆเนี่ย มีป้ายต้อนขอต้อนรับสู่มหกรรมก็ในเทศบาล แต่ละอำเภอต่างๆเราก็จะมีป้ายไปติด ทั้งหมดตามแยกต่างๆก็คิดว่าถึงยังไงก็ตามถ้าล้านห้าล้านหกไม่พอเราก็สามารถดำเนินการเพิ่มเติมได้ นะครับเพราะว่างานนี้เป็นหน้าตาแล้วก็เป็น ผ่านงานนี้เราสามารถจัดวอลเลย์บอลทำไม่ได้เพราะว่าความสูงไม่พอ